โอ้ กินแตงโมแตงโมแตงโมเลยลูก แตงโมแตงโมแตงโม ทำอะไร หนึ่งนี้ สอง สี่ หก เออโนหิวแล้วเหรอคะลูก เดี๋ยวคุณแม่ปอกก่อนนะคะลูก ไหนเขียนยังไงเขียน ไหนเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อยแล้ว เอออยากกินอยากกิน เตอเตอมีอะไรเตอเตอมีอะไร เตอเตอมีอะไรช่วยคุณแม่เห็นเร็ว ช่วยคุณแม่เห็นเร็ว เดี๋ยวเปิดไฟให้สว่างสวยนิดนึงนะคะ อรุณสวัสดิ์ครับ ตื่นกันหรือยังจ๊ะ ตื่นกันหรือยังเอ่ย นี่เรามาจัดออเดอร์ให้เด็กๆกันนะครับ หนอเนาะหนอเนาะ อันไหนน่าหิวแล้วหนอเนาะ เต้ยช่วยคุณแม่เปล่า วันนี้เราจะลองรอพระรอบเช้าดูนะคะว่า พระท่านจะเดิน ตอนไหน ขออภัยที่จะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะ เพราะว่า ปอกแตงโมอยู่ ขอบคุณแม่ซีนะคะ ที่สั่งไว้เมื่อคืน มีคุณแม่สาวนีแม่ลีพ่ออาร์ตนะคะ แม่นานะ
ขโมยขโมยขโมย
เหลือใครอีกนะเมื่อคืนที่สั่ง
เออ
ฮะ
เออ เรือของออเดอร์แม่ลี ให้ลงใส่บาตรเหรอ
ให้ใครก็ได้ใส่
ให้ลงใส่
ให้บัวใส่ก็ได้
บัวไม่ใส่บาตรบัวจะใส่เหรียญ
จริงๆว่าจะปอกแตงโมใส่บาตรด้วยนะ หาลูกสวยๆก่อน ใส่ถุงแล้วก็ใส่บาตร แอบมองพระก่อน คนสวยหิวไหมคะคนสวย สวัสดี เอฟ ซี ตอนเช้านะคะ วันนี้เราก็มาจัดออเดอร์ที่ค้างไว้เมื่อคืนนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกๆท่านนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เด็กๆได้กินผลไม้ยามเช้านะคะ เพิ่มความสดชื่นกระปรี้กระเปร่า หนึ่งถุงหนึ่งตะกร้า เรียบร้อย ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ขอหัวใจสี ขาวหน่อยครับ ขอหัวใจขาวหน่อยครับ เช้านี้ ทักทายพูดคุยสวัสดีกันได้นะคะ โอ้เสือผ้ามาแล้วผ้ามาแล้วให้ใครใส่บาตร นิมนต์ค่ะ ให้ใครใส่บาตรให้ใครใส่บาตร
No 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 ถ้า ถ้าโนใส่บาตรจะให้กินแตงโม โอเคไหมโนโน ไปไปหมด เออ ไอเตอร์รับซองเลยครับ ไอเตอร์รับซอง เดี๋ยวให้โนใส่บาตรก่อน
ไปตรงไหนคะเสือ
นี่เลย
ข้างหน้าเหรอข้างใน
ไปกับโน่เลย
ข้างในเหรอ
ใช่ มา ใส่บาตร
เดี๋ยวเป็นโบบา
หน้ามาเร็ว
เอาหน้ามาที่เยอะ
ลูกสาว แม่สุภาพ
เอ๊ะ เอ๊ะน้องตายนี่เห็นนะ ไอเตอร์ไอเตอร์ไอเตอร์ ดูดู เออเก็บ ดีเด้อ มา
พี่เจ้า
เออนอนลงนอนลง นอนลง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 โอ้ลูกได้โอ้โหตายแล้วโอ้ลูกนอนนอนนอนลงนอนลง เอ๊ะนอนลงดี นอนลง นอนลง
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง
นอนลง
ขิปปะเมวะ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะธามณิโชติระโสยะธา
อภิวาทนาสี
นะสีเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวโนสุขังพะลัง
ไม่เอานะ
ไม่ต้องใส่หูนะด้วย ฮะ
เนาะ
ติดติดท่าเต้นเอาเพลงมาเต้นนะ
ชอบชอบ ชอบ ชอบชอบเสียง ชอบเสียงเพลงเนี่ย นะ ผมชอบเสียงเพลง
โอ้ย เอา
เตะด้วย
ใช้ใช้ เอา เสร็จแล้ว ก็รดน้ำให้ ต้นไม้ข้างนอก
อนุโมทนาบุญตอนเช้าด้วยกันครับ
ไปเราไปจัดออเดอร์แตงโมกันต่อ
วัชาลี มาเปิดเลยจ้า ไม่ว่าจะเป็นแม่สุพรคุณแม่สุตานะครับคุณพัชรา แม่จีนะครับผม
หนึ่งตะกร้า
คุณแม่วลีนะครับ
เอาให้โนเลยได้ไหมนี่นะคะ
เดียว เออ
ให้รางวัลคนเก่งก่อนขอบคุณค่ะก่อนเร็ว ขอบคุณค่ะก่อน
สวยแล้ว เก่งได้กินแล้วจ้าเก่ง พี่แซมกินหมดเลย
ไปต่อ
เท่าไหร่ละ
หนึ่งตะกร้า
คุณไปหากุญแจคุณยัง
ตอนนี้เวลากี่โมงคะ เอฟ ซี พระท่านเดินประมาณกี่โมงพระ
หกโมงสิบ
จริงเหรอแสดงว่าวันนี้ท่านเดินช้านั่นปกติประมาณตีห้าห้าสิบ แล้วแต่วัน
เฮ้ย อร่อย
เตอเตอมีอะไร เตอเตอมีอะไร หมดแล้วเหรอ เตอไปเก็บตะกร้ามาสิเสือให้เตอเก็บตะกร้าให้หน่อย
เตอร์ ได้แล้ว
เออหยิบมาให้คุณแม่นะ
เก็บละ
หยิบมาเองเอาใส่ปากให้นางหน่อย
เก็บกันเตอร์เตอร์
เอาใส่ปากให้นางหน่อย เอาใส่ปากให้นางหน่อยเร็ว
เตอร์ เก็บตะกร้าแล้ว
เอาเร็ว เอาใส่ปากให้หน่อยเร็ว หยิบใส่ปากให้หน่อย
เก็บตะกร้าเออไป
เออ
กัดตะขอ
หยิบตะกร้าใส่ปากให้หน่อย
นี่ เอาไปหรอก
เอาไป เอามาแล้วโซจะเรียกนางมาเตอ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 หาคุณพ่อเลย
เอาเตอร์เตอร์ เดี๋ยวนี้
เนี่ย
เอาเลยมาลงมา
โอ้ยตัวเองอ่ะหยิบให้แล้วก็แล้ว เอ้า เออมาหาคุณแม่มา มามา เออ ช่วยกันทำงาน
เออ
เก่งมากครับถูกต้องครับ
เออ
เก่งมาก เออจำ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 
ช่องช่องโซ่มีออเดอร์เขาอะ
ฮะ
ช่องโซ่มีออเดอร์
น้องโซมีออเดอร์
ใช่
เอฟ ซี ไปช่องเสือนะครับ เอฟ ซี ไปช่องเสือก่อนนะคะ
อ่านตกปกก็ได้นะ
เสือครับ มาปิดไลฟ์ให้หน่อย มาอ่านแล้วปิดไลฟ์ให้หน่อยแล้ว เอฟ ซี คะ เดี๋ยวจะโดดไปช่องเสือนะครับ เดี๋ยวให้เสือมาอ่านออเดอร์แล้วปิดไลฟ์ก่อนนะคะ
อ่านอะไร
อ่านออเดอร์แล้วก็ปิดไลฟ์ให้หน่อย ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามช่องเตอร์เตอร์ด้วยนะคะ
ว่าอะไร
โอ้ ช่อง BUANO FAMILY แล้วก็ฝากเพจนะคะ บัวบานไลฟ์สด แล้วก็
ตั้งกล้องไม่เกี่ยว
บัวโน เออเตอร์เตอร์มีช้างนะคะ ตามได้ทาง
ดู
YouTube Facebook TikTok นะคะ ได้หมดเลย
โอ้
TikTok ก็เตอร์เตอร์มีช้างนะคะ เพจเตอร์เตอร์มีช้างนะคะ แล้วก็
ทำไมต้อง
เพจบัวบานไลฟ์สด
ทำไมต้องโชว์แต่เช้าผมแต่เช้า
แล้วก็ เพจ ซอโซชินนะคะ โอ้สสิสสิสสิชินพระนะคะ
ในช่องโซ่มีออเดอร์อะไรจ๊ะ
อุ้ยแตงโมนี่น่าใส่ไป
อดเลยทำเป็นบอกว่า มาคุยกัน เอฟ ซี ดวงดวงจะดีแล้วพ่ออาร์ต อะไรคุณแม่สาวนีบอกตกใจอ่านแน่จ้าแม่แน่นะ ไม่อ่านเพราะรู้ตัวว่าต้องโดนแน่
<laughs> อ่านไม่ได้แม่ปอกผลไม้อยู่นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ
พ่ออาร์ตบอกอ่านแตงโมเช้าจะ อด
ว้า
อ่าน แต่ตอนเช้าจะได้ไหมนะ บอกอยู่แต่เช้าจะได้ไหมนะเห็นมา ได้จ้าถามมาจ้า
สองตะกร้าแล้วนะคะ
เอ้ยวันนี้โซ่ตื่นเช้าแปลกเลย
ไปตรงไหน
เมื่อวานผมต้องปลุก
ตื่นเช้าทุกวันปะ
เมื่อวานผมต้องปลุกนะ วันนี้ วันนี้แบบให้ผมปลุกเว้ยตื่นเองว่ะ เมื่อวานติดแม่ไว้กี่กิตะกร้า หก
เชือกละหนึ่ง
ได้ฮะได้ฮะ
ได้สอง
ได้สอง โน โนโน เอ็ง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 กินกล้องไปหลายตัวแล้วโน
ใช้แม่ให้มา
แม่ให้มาแต่ละคนแม่ให้ไม่เท่ากันนะ บางคนแม่ให้ตังเยอะบางคนแม่ให้ตังน้อยนะจ๊ะ แต่ช้างชอบกินแตงโมนะ นี่นี่เขารับ เขารับตลอดใช่ไหม
รับอะไร
ชอบแบบแม่ให้มานี่ครับแม่ให้มาครับ
<laughs> ใครโยนมา
โนอะโนโยนมา
เราโยนเป็นเหรอลูกอย่าหาทำลูก อ้าวไหนว่าจะติดอะไรให้ ฮัลโหล
ฮะ
ไหนว่าจะติดอะไรให้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่ไปคุยห้องนู้นก่อน
เดี๋ยวอ่านแล้วครับอ่านแล้วครับแม่สาวนี แต่พาร์ทยังไม่สั่ง
<laughs>
พาร์ทบอกว่าชอบแบบแม่ให้มา แต่ยังไม่บอกว่าเอาเท่าไหร่ แต่โซ่ก็เดี๋ยวปิดไลฟ์ช่องโซ่ก่อนไป ช่องผมก็แล้วกันนะฝั่งนู้นนะครับ สวัสดีครับ ไปคุยกันต่อนู้นนะ